จุดจบสายเสี้ยม เด็กเหลี่ยมในองค์กร ถ้าเรามีน้องคนหนึ่งที่เขาชอบมายุแยงตะแคงรั่ว มาสร้างความแตกร้าวในองค์กร มันไม่ work เลยนะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือหัวหน้าหูเบา แทนที่คุณจะมานั่งกลั่นกรอง หรือดูเนื้องานอย่างแท้จริง คุณกลับไปด้วยอารมณ์จากการฟังปุ๊บแล้วก็ไปลงที่คนนั้นทำให้คนนั้นอาจจะน้อยใจ คนนั้นอาจจะเสียใจแล้วก็แบบพร้อมลาออกก็ได้ เอาจริงๆแล้วผมก็เจอในองค์กรของผมเหมือนกัน เด็กบางคนเขาก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนนู้นทำไม่ดี คนนี้ทำไม่ดี คนนั้นทำไม่ดี และสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันก็ทำให้ บางทีผมเองก็หูเบาเหมือนกันเฮ้ยฟังเขามาเฮ้ยคนนี้ไม่ดีจริงเหรอวะแล้วก็เราก็มีอคติเลยนะจากการที่เราฟัง แต่ว่าเมื่อเราไปคุยกับ HR อีกทีนึง HR บอกว่าพี่คนนี้ชอบบ่นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเงี้ยนั่นทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แท้จริงเลย คือ เด็กสายเสี้ยมจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความตั้งใจที่ไม่ดี แต่รักองค์กรนะเว้ยเขาแบบมาถึงแบบรักองค์กรเลย แต่มันทำให้เราอะมีอคติกับคนอีกคนหนึ่งที่เขาทำงาน แต่เขาไม่ได้มีอคติคนอื่น ก็คือเราต้องเป็นคนกลางให้ได้ อย่าหูเบา ถ้าวันนี้เราไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง ประเด็นก็คือคุณควรมีระบบที่จะตรวจสอบ KPI ตรวจสอบตัวอย่างให้มันเห็นได้ชัดเลยว่า งานที่เขาทำเนี่ยมันตกหล่นอะไรบ้าง อย่าไปโทษที่คน เหตุผลเลยก็คือระบบมันอาจจะยังไม่ตรวจสอบ คุณก็เลยเมื่อมันมีเรื่องราวพวกนี้ที่เป็นสตอรี่มันก็เลยทำให้คุณนั้น หูเบาได้ง่าย งั้นวันนี้ครับ ช่วยฟัง แล้วไปดูระบบการตรวจสอบไอ้ที่เขาเสี้ยมหรือเขาบอกเรามาเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ผู้นำที่ดีอย่าหูเบา หาข้อเท็จจริง สร้างระบบที่แน่นหนา เพื่อตรวจสอบเราจะได้สบายใจในการดำเนินการของเราได้อย่างดีครับ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ